สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานรัสเซียนะคะ วันนี้ยาก็พาน้องอาตุดมาเดินเล่นที่สวน
Кончилось, Артур.
เอ่อเหมือนสวนดรีมเวิลด์นะคะ แต่เป็นดรีมเวิลด์รัสเซียนะคะ ครับผม
Закончились, Артур, я все уже высыпал.
อืม
Да, закончились.
Да, да,
ไป
закончились деньги.
Зато у меня есть дом.
น้องอาตุดน้องอาตุดสวัสดีครับก่อนเร็ว สวยๆด้วยสวัสดีครับอือฮึมาลาเจียดค่ะ ยาก็พาน้องอาตุดมาเดินเล่นที่สวนนะคะ <laughs> นู่เสียงอะไรเอ่ยเฮ้ยอะไรตุ๊ด
Working, да.
นี่ยังตุ๊ดอ่ะอืม
Мама, я хочу сюда.
ไปลูกสมาธิเลยไปเบิ้งไปเบิ้งเลยเร็วตอนนี้น้องอาตุดก็เริ่มโตนะคะ ขาก็เริ่มยาวกางเกงก็เริ่มจะเปลี่ยนไซส์แล้วค่ะ โอ้ น้ำใสๆน่าเล่นจังเลยค่ะ น้ำใสมาก
Нет!
เออ ลูกว่าเป็นหยังหรอกลูกป้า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 รอเล่นซื้อๆป้าป้าชุดชุดหนึ่งชุดชุดกูได้ไปโซ่ซื้อได้นะเอาตัวไปใกล้เต
Да, я хочу.
<laughs> ว้าว น้ำใสมากเลย
О,
น้ำใสมากเลย
Я хочу.
No toilet.
<coughs>
Я хочу.
ฮะ Да, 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 стой, стой. Ой, тум. Хасан, а тут дикайแล้วนะ
Или ты один? Ты один, ну,
Да не, мама.
ครับ
ты не умеешь один?
ครับ
Да, я не
Один, давай садись и поехали.
Да не, мама.
Ты садись со мной, папа, да?
Не, я нет.
เอา
Мама.
Я не хочу. ไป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  easy easy easy
Я хочешь со мной?
อย่าบอกให้นั่งกับคุณพ่อน้องไม่นั่ง นั่งกับคุณแม่ Tu papa kecil.
Да нет, папа купил.
Ти.
Да.
Папа купил.
Пакет.
А, папа купил где папа?
Пакет.
Так, тикет.
Где папа? Где папа?
บรรยากาศรอบๆก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ ครับผม
О, папа.
ที่โอ้ประโยชน์ปัดออกปัดออกเนี่ยมองออกเออ
Мама,
ครับ
мами лабон, пап, мы пойдем.
ที่อืมซอยป้าปาก่อน Тут? Хорошо? Хорошо, да?
Да.
Нет. <laughs> Нет.
Ну,
น้องอาตุดอะน้องอาตุดซาดิดบ่นั่งบ่ลูก <laughs> น้องอาตุดกลัว คุณแม่ก็ถามกวนมากเลย <laughs> น้องไม่อยากจะนั่ง น้องอาตุดไม่อยากจะนั่ง ครับร้านนานร้านนานแม่บอแม่บอนั่งหรอกลูก
เป็นหยัง
เป็นหยังป้าป่านั่งวะ
ฮะ
นั่งบ่เนี่ย
Слишком медленно.
อืม
Если бы он вот так делал, может быть.
Папа сидит.
ไปกลัวเตะจะกลัวปะโอ้สุดงานนะลูกนะมีกุ๊กกูบ่ลูกกุ๊กกูนะอืมบ่มีกุ๊กกูแต่ลูก
Forty, forty-one, forty, forty-one, да?
อ๋อยีราฟไปแล้วลูกยีราฟไปแล้ว โอ้บรรยากาศค่ะบรรยากาศ
Чего?
สวยงามมากค่ะ
Чего?
บรรยากาศดีมากๆค่ะ
Чего? Чего?
Mama банан салат.
Не салайда.
โอ้สไลเดอร์เหรอลูก
Салайда, салайда.
อืม
Артур, это горка, а не слайдер.
А,
Чего? Ну, видишь, он не работает пока.
Да, не работает.
Завтра, говорят, будет.
Да?
Завтра открытие парка.
I mean ตอน now no have a bird เหรอ
Да, нам.
มาวอน้ำมาวอน้ำกับมาวอน้ำมาวอน้ำคือกันตัวสมัยนะ <laughs>
Привет.
คนเก่งคนเก่งของมาม่าอาตุดเก่ง
Мы пойдем в да?
ฮะ
Таймер, что ли?
Да.
เออตึบอกสกูตเตอร์เดี๋ยวลูก <laughs> สกูตเตอร์กับมาเอาสกูตเตอร์น้ำ
О, ты
เออบ่ได้ลืมมันอีไก่เทงๆกูแล้วกันปะตองยังไปหาน้อง
I can
บรรยากาศน่าเดินเล่น
Чего?
แล้วมันก็เจียเซมลูกเบิดไหมโนมันนี่ป่ะเดี๋ยว
<laughs>
ตักตักสุดานเดี๋ยว
Вот же. Одно have. Вот почему нам,
โอ้
Опа.
<laughs> ตือบ่มีตาตือเถิด <laughs> ไอ้ ตือ
So my people thinking to
ตือบ่มี ตาตือเถิดนะ
So my people thinking to
ถ้าสมัย people เอ่อ Thailand thinking ฮาราชา
Да? Всем baby тай мунгасамай.
เอ้ยละเมงกวนยังก็ลูกกระเจียสกูตเตอร์ลูกโอ้กุ๊กกูไหมลูกกุ๊กกูนะกุ๊กกูไปค่ะเราเดินไปทางนี้กันนะคะ
Колодец. Вот это колодец, только он закрытый.
เดินอ้อม แล้วตอนนี้เนี่ยสักสักวายมันมาเลงกีอัปโยชน์นะ
Вот это колодец.
Да?
น้องตุดออกมาแล้วเดินตุ๊กตกดิลูก
Это колодец, да? А это теплица, смотри. Там вот отдельно.
นะ Summer beautiful ช่วงฤดูร้อน อากาศดี ไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป แต่ว่าอีกเดือนหนึ่งนะคะ น่าจะร้อนมากๆ ขนาดยาไปบาร์บีคิววันนั้นนะแขนยาไม่ไหวเลยค่ะ สีแดงขึ้นมาเลย แต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดู เดี๋ยว ลองดูวันพรุ่งนี้นะคะว่าแขนยายจะแดงขึ้นมาอีกไหม คือยาเป็นคนแพ้แดดมากเลยค่ะ เหมือนผิวหนังเป็นมะเร็ง เอ่ออะไรนะ มะเร็งผิวหนังเหรอคะ ถ้าโดนแดดมากๆ อืม ฮ่าสวยบรรยากาศค่ะ น้องอาตุก็เริ่มโต โตขึ้น โตขึ้น <laughs> อีกหน่อยก็กอด แล้วก็หอมไม่ได้แล้วค่ะ
Говорят, завтра открытие.
แต่ยาก็ดีใจเลี้ยงลูกโตมาขนาดนี้แล้ว อีกคนหนึ่งก็อยู่ไทยแลนด์ อีกคนหนึ่งก็อยู่ที่นี่กับคุณแม่ แต่ราเมงก็ถามนะคะว่าถ้ายาได้สัญชาติไทยแล้วจะเอาลูกมาอยู่ที่นี่ไหม เออเราก็เอามาอยู่ได้เลยนะ ยาบอกว่าไม่แน่ใจเพราะว่าน้องเตชินก็ไม่อยากจะมาที่นี่นะคะ น้องเตชินอยากจะอยู่กับพี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้ที่บ้านนะคะ ก็ต้องเห็นใจเด็กนะคะว่าเขาต้องการที่ไหน เราก็อย่าไปนี่เขามาก แต่ถามว่ายายอยากเอามาไหม ก็อยากเอามาค่ะ เพราะการศึกษา อะไรมันก็จะดีกว่าใช่ไหมคะ เทคโนโลยีอะไรทุกอย่างมันก็จะดี การทำงานก็จะได้แบบเงินเดือนเยอะด้วยนะคะ ที่นี่ แต่ ที่นี่ ถ้าถึงเวลาสโนว์นะคะ ความคิดมันก็จะเปลี่ยนไป คือไม่อยากจะอยู่เลยค่ะ มันหนาว มันหนาวสุดๆค่ะหนาว คือไม่อยากจะอยู่ ไม่อยากจะอยู่ที่นี่เลย แต่พอบรรยากาศแบบนี้ อื้อหือ คือดีมากเลยค่ะ ดูเขาเล่น <laughs> ให้ ให้ยาหนึ่งหมื่นยาก็ไม่เล่นค่ะ <laughs> คงไม่ไหวจริงๆค่ะ ช็อกค่ะ <laughs> โอ้โห อืม <laughs> น่ากลัวมากเลยค่ะ ดิ อืม ใช่กลัวนี่บุซี่นี่บุซี่
А тут Человек-паук, смотри. Смотри, Человек-паук.
สต็อปแล้วนะ
Смотри, а. Человек-паук.
อือฮะสไปเดอร์แมน ตอนนี้คุณ แม่
А это что такое?
อยาก toilet ค่ะ <laughs> ฮัชูฮัชูห้องน้ำค่ะ อยากได้ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ ห้องน้ำห้องน้ำ กลับมาที่เดิมค่ะ ออกไปนู่นก็ทางออกแล้วนะคะ เอาสกูตเตอร์มาด้วยวันนี้ เอาจักรยานน้อยมาด้วย บิกกี้ วิ่งนะลูกวิ่งนะออกกำลังกายแล้ว